สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ญา พาทำจะพามาทำแกงขนุน เป็นอาหารภาคเหนือนะคะ สูตรดั้งเดิมเลย ส่วนประกอบก็จะมีพริกแห้งเม็ดใหญ่ แล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็ก ปลาย่างแห้ง กะปิครึ่งช้อนโต๊ะ ข่า กระเทียม หัวหอม ชะอม มะเขือเทศ แล้วก็ใบชะพูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนางเอกของเราก็คือขนุนที่ต้มสุกแล้วเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าจ้า ขั้นตอนแรกเราก็นำขนุนมาหั่นนะจ๊ะ นำออกจากเปลือกเลย เราก็หั่นเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องเล็กมากนะจ๊ะ อย่างนี้เราก็เอาแกนออกด้วยนะ เราหั่นนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปนะ เราก็จะมาตำพริกแกงนะ เราก็นำพริกเครื่องแกงนะจ๊ะ ไปปั่นเลยเพื่อเป็นการทุ่นเวลา ผสมกันแล้วนะ กระเทียม หัวหอม พริกแห้ง แล้วก็ปลาย่างแห้งนะ ค่ะ นำไปปั่นเลยจ้ะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลย ครึ่งช้อนโต๊ะนะ เทน้ำลงไปให้ท่วมนะจ๊ะ แล้วก็นำไปปั่นเลยจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมาแกงขนุนกันนะคะ นำขนุนใส่ไปก่อนเลย อย่าเพิ่งเปิดไฟนะ เครื่องแกงที่เราไปปั่นมานะคะ เทลงไปเลย แล้วก็เปิดไฟเลยจ้า รอให้เดือดก่อนนะ แล้วค่อยใส่ปลาร้าลงไป หลังจากที่ขนุนสุกแล้วนะ เราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปเลยจ้า ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย ต่อด้วยใส่มะเขือเทศลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คนให้มะเขือเทศสุกนะจ๊ะ ระหว่างที่รอมะเขือเทศสุกนะ จะบอกเคล็ดลับนิดนึง ขนุนเนี่ย ถ้าเรามีเป็นลูกใช่ไหมคะ แล้วเราจะทำกินแค่มื้อเนี้ย เราเหลืออยู่เนี่ย เราต้มเสร็จอ่ะ ให้เอาไปแช่ช่องฟรีซเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะ พอเราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ออกมาทำกินได้เลย เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามะเขือเทศอ่ะ เริ่มสุกหรือยัง มะเขือเทศสุกแล้วนะจ๊ะ เราก็นำชะอม แล้วก็ใบชะพูใส่ลงไปได้เลย คนกลับไปกลับมานะจ๊ะ แล้วก็ปิดไฟเลยจ้า เราก็จะได้แกงขนุนที่หอมกรุ่นน่ารับประทานนะคะ สูตรทางเหนือดั้งเดิมเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแม่ญานะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ